นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้
ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์อั๋นนะฮะอาจารย์อั๋นอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมนะครับวันนี้มี กิจกรรมดีๆนะครับ ทางวัดพระธาตุนะฮะซึ่งตอนนี้ทีมงานก็กำลังเตรียมตัวนะฮะที่จะทำการติดตั้งสลิงนะฮะเพื่อที่จะ มันเป็นกิจกรรมตามฤดูกาลนะครับ ก็คือติดตั้งสลิงนะฮะเพื่อที่จะทำการชักรอกโยงขึ้นไปถึงองค์พระธาตุพนม โดยที่เราจะพอติดตั้งสลิงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เขาเรียกอะไรนะหยาดน้ำโถน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นที่บรรจุน้ำมนต์นะครับ เพื่อนำขึ้นไปสรงองค์พระธาตุพนมนะฮะก็คือเป็นกิจกรรมประจำทุกปีนะครับ โดยทีมงานของ พี่อั๋นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ทีมงานของอาจารย์นะครับ อาจารย์ประดิษฐ์นะครับ คือจะมาช่วยกันทำตัวสลิงตัวนี้โยงขึ้นไปถึงองค์พระธาตุนะครับ มาดูกิจกรรมกันครับ กิจกรรมแบบนี้มีทุกปีนะฮะเป็นกิจกรรมดีๆที่น่าสนับสนุนนะครับ แล้วก็จะเปิดโอกาสให้ พุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาองค์พระธาตุพนมเนี่ยได้มีโอกาสได้สรงองค์พระธาตุพนมนะครับนะตั้งแต่วันที่ 9 วันนี้วันที่ 9 นะฮะ 9 จนถึง 16 เมษายนด้วยกันนะครับ จะถือว่าเป็น 7 วันที่ดีมากๆ 7-8 วันที่ดีมากๆนะฮะเพราะว่าได้มีโอกาสได้สรงองค์พระธาตุพนม เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศการติดตั้งของทีมงานกันนะครับนี่ฮะ กำลังเตรียมตัวครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่จะเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ แล้วก็เดี๋ยวรอนะฮะรอทีมงานพร้อมนะฮะเตรียมตัวพร้อมอะไรให้พร้อมก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะทำการโยงขึ้นไปข้างบนนะฮะอุปกรณ์ประมาณนี้ครับ นี่ครับผู้กองเอกครับมาถึงแล้วนะฮะก็ตอนนี้เราก็จะได้เริ่มการทำงานแล้วนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดกางเต็นท์นะฮะเราจะมากางจุดนี้นะครับในการทำงานแล้วก็เวลากางเสร็จแล้วนะฮะพุทธศาสนิกชนก็จะสามารถ บังแดดได้ด้วยนะครับ ดูจากการเตรียมงานนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะที่เราจะ โยงสลิงจากข้างบนลงมาข้างล่างเพื่อชักลอก ตัวที่จะเอาไว้นะเอาไว้สรงองค์พระธาตุนะฮะคือต้องมีการเตรียมการที่ค่อนข้างจะ นานพอตัวแล้วก็ให้มันชัวร์นะครับว่าใครจะเป็นคนที่ขึ้นไป แล้วก็ทำการติดตั้งสลิงทางนี้นะครับเพราะว่าทุกอย่างต้องเป๊ะจริงๆนะฮะอุปกรณ์ที่เอามาติดตั้งก็ต้องได้มาตรฐานจริงๆนะครับ
เชื่อมติดมาสิครับ เอาเหล็กดัดมาติดปั๊บอันนี้ก็เชื่อมตายขึ้นมานะมันเสียโมเชื่อมให้เนี่ยนะ กันเชือกเด้ง
เสร็จแล้วครับตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว โถน้ำนะฮะที่เอาไว้ นำน้ำนะฮะที่จะไว้สรงองค์พระธาตุผ่านโถตัวนี้นะครับ ซึ่งจะชักลอกขึ้นไปข้างบนนะครับ
ทองคำเลยนะบาทหนึ่งเลยนะ
<laughs> จากที่พี่อันว่าตัวนี้คือเป็นทองคำแท้นะฮะ ตัวนี้ฮะเนี่ยทองคำแท้นะฮะ นะครับแล้วก็ ด้านในนะครับก็จะมีตัว องค์พระนะฮะที่อยู่ด้านในด้วยนะครับนะซึ่งจะเอาไว้บรรจุน้ำเพื่อสรงองค์พระธาตุ ครับผมทีมงานกำลังเตรียมตัวครับเตรียมพร้อมต่อไปครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวขึ้นไปข้างบนแล้วนะฮะเพื่อที่จะทำการติดตั้งสายสลิงนะครับตอนนี้ผู้กองเอกก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ชุดนี้เป็นชุดโยงสลิงนะฮะเนี่ยโยงเชือกโยงสลิงลงมา ครับตอนนี้ก็เป็นการดึงสลิงขึ้นไปแล้วนะฮะเพื่อที่จะทำการยึดกับยอดพระธาตุนะครับผม แล้วก็ จะเป็นการขึงสลิงขึ้นไปนะฮะทีมงานที่อยู่บนยอดนะฮะ นี่ครับเชือก ไปโยงกับประตูด้านหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านหน้ากันนี่ครับ สลิงนะฮะโยงมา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 ตรงนี้ครับ
พระธาตุพนมกันก็เป็นบุญเป็น
ลงมาจะมาอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่เป็น สลิงนะฮะเพื่อที่จะ นำโถน้ำแจกันน้ำนะฮะและเพื่อที่จะขึ้นไปสรงองค์พระธาตุนะครับ นี่ก็เป็นน้ำมนต์นะครับที่ผ่านจากวัดพระธาตุพนมนะฮะเพื่อที่จะ นำไปบูชานะฮะนี่เราบูชาก่อนแล้วแต่ศรัทธานะครับบูชาเสร็จปุ๊บแล้วก็นำมา เทลงนะ ในแจกันนี้นะครับในแจกันนี้นะครับนี้เทลงตรงนี้นะครับนะฮะ พอเทลงในแจกันนี้เสร็จนะฮะแจกันตัวนี้นะฮะก็จะนำไปติดตั้งที่สลิงตรงนี้นะครับนะ แล้วก็สรงน้ำมนต์ที่ผ่านแจกันตัวนี้ลงองค์พระธาตุพนมนะครับ ซึ่งจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและตนเองและครอบครัวนะฮะของสมาชิกนะครับนะ ครับพี่อั๋นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ปีนี้ก็เช่นเคยครับพี่อั๋นรับบุญเต็มๆอีกนะครับพร้อมทีมงานนะครับ นี่ครับ เสียเปียกครับเสียเปียกรถยกนะครับเสียเปียกรถยกนะครับนี่ครับ ก็มีคนหนึ่งครับแต่ว่าไม่เผยหน้านะครับสวัสดีครับอาจารย์ประดิษฐ์ครับ <laughs> ทีมงานเบื้องหลังนะครับปิดทองหลังพระทุกท่านนะครับนะขอให้ได้บุญเยอะๆครับนะ นี่ครับ กับผู้กองเอกนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ทีมงานอยู่เบื้องหลังนะแล้วก็ ประชาสัมพันธ์งานอีกหนึ่งงานนะในวันที่ 14 15 16 นะฮะเมษายนนะครับที่วัดมรุขนครนะฮะที่พระธาตุมิ่งเมืองมรุขนครที่ตำบลดอนนาหงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะฮะจะมีการบูรณะยอดฉัตรนะครับไปร่วมงานกันนะฮะในวันที่ 15 16 นะครับ14 น่าจะเตรียมงานนะฮะ15 16 ก็เป็นวันงานนะครับสามารถเข้าไปร่วมบุญร่วมงานกันได้นะครับนะ เดี๋ยวพอทีมงานติดตั้งเสร็จนะครับ เรื่องการติดตั้งสลิงนะฮะเพื่ออย่างเงี้ยครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะทีมงานเราจะเป็นทีมงานแรกเลยนะฮะที่ได้สรงองค์น้ำพระธาตุสรงน้ำองค์พระธาตุพนมเป็น ครั้งแรก ต้องบอก เขาเรียกอะไรนะเจ เนี่ยถังน้ำเนี่ยเราจะได้สรงน้ำองค์พระธาตุพนมเป็น กลุ่มแรกนะฮะของ พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะวันหยุดสังเกตดูครับพุทธศาสนิกชน เต็มเลยนะฮะด้านหน้านะเต็มเลยด้านหน้าซึ่งมากราบไหว้องค์พระธาตุพนมนะครับนะเป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับ แล้วก็องค์พระธาตุพนมเป็นวัดพระธาตุพนมประจำวันเกิดวันอาทิตย์พอดีนะครับนะ เราจะได้มากราบไหว้องค์พระธาตุพนม ลิ้นผัดกัน อ้าวยังไงก็ตามนะฮะเดี๋ยววันที่ 14 15 16 ได้เจอกันอยู่ที่วัดมรุขานครอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขออนุญาต จากกันไปเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องอาจารย์อั๋นนะฮะว่าจะพาสายบุญไปเลาะที่ไหนต่อและก็สายชิวไปเลาะที่ไหนต่อนะฮะอย่าลืมกดติดตามอาจารย์อั๋นด้วยนะฮะโอเคครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปไหนมาแล้วพี่ มาทางนี้อีกนะ มาพระสามัคคีพิธีรดน้ำองค์พระธาตุนะครับ บริษัท เอาให้ครบกันครอบครัวท่านนั่นแหละ จัดบัญชีไหนก็ได้ครับ ก็ได้ เอาที่มาได้ ถวาย
นี่ฮะ
องค์พระธาตุถวายผ้านะครับถวายผ้าไตร ทานทำอาหารเช้าเพล แต่ที่อีกแต่เป็นด้านอื่นข้างหลัง ข้างหลังเลยก็ได้ครับ ต้องไปถามเจ้าหน้าที่อีกทีครับคุณแม่เจ้าหน้าที่ก่อน ขอให้ครอบครัวเราบริวารครบกัน อนุโมทนา100 บาท อนุโมทนาเลยนะครับเปลี่ยนตู้ได้เลย อาจารย์มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ น้ำดื่มนะครับก็ดื่มได้นะครับเจ้าหน้าที่เรากำลังของแก้ว เด็กชายปุณพัฒน์รักของแก้ว นางสาวสุภาพรคุณ ความสุข สงกรานต์ท่านไหนยังไม่ได้มีป้ายสีเสียงนะครับยังไม่ได้ป้ายสีเสียงไปฟังลูกฟังหลานฟังพ่อฟังแม่ พระของไทย กัน ทุกๆกัน คนไม่มี
ตัวนี้เป็นทดสอบก่อนนะครับทดสอบดึงขึ้นไปเป็นการชักรอกนะ
แต่เรื่องครับผม ขนาดที่ได้ผมขนาดที่ได้ผมไปหาตู้แล้วคุณแม่แล้วคุณแม่ไปหาตู้เลย ยินดีไปถูกด้วยกัน ขนาดที่นี้แต่ครอบครัว เดี๋ยวที่ทำงานเลย
อ่ะครับผมตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะฮะเก็บงานเล็กน้อยนะครับนะทีมที่อยู่ด้านบนก็ลงมาแล้วเป็นไงครับ ร้อนใช่ไหมฮะหนักแต่บุญเยอะนะฮะ ทีมงานเบื้องหลังนะครับนี่เป็น ชุดแรกนะครับชุดแรก นี่ครับชุดแรกครับชุดแรก
ไม้แรงด้วย ครับไปถึงเชือกฝั่งทางนู้นนะครับ
ชุดแรกในการ สรงน้ำองค์พระธาตุพนมนะครับเป็นชุดแรกนะครับ นะ ก็จะถือว่าการสรงชุดแรกเนี่ยจะเป็นการทดสอบไปในตัวด้วยนะครับ รุนแรงกันทุกคนนะครับ นะ
ขอบพระคุณเป็นท่านนักเรียนที่ส่ง ที่
ไม่ครับลองครับ ไปดึงครับไปดึงเอาน้ำขึ้นครับไปดึงเอาน้ำขึ้นไปตรงเรียนทีนี้
รอบแรก
นี่นะครับนะฮะก็จะเป็น
สำหรับพิธี
ชุดแรกนะครับในการ
สรงน้ำองค์พระธาตุ
ชักลอกสรงน้ำองค์พระธาตุพนมนะครับ
ประจำปี 2561ก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
นะฮะ สวัสดีครับมาจากไหนกันครับนี่
มาจากจังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดอุ้ยมาไกลเลยนะครับมาจากที่ไหนกันครับพ่อ
หนองบัวลำพู
หนองบัวบ้านเรานี่เนาะแม่เด้
ค่ะ บางสะพุงค่ะ
บางสะพงแม่เด้
หนองบัวจ้า
หนองบัวนะครับเนาะนี่เป็นชักลอก
ไขว้กันไขว้กัน
ชุดแรกนะครับพ่อมาจากไสนะครับนี่พ่อ
มาจากกรุงเทพ
โอ้กรุงเทพนะครับนะ
เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ให้ทุกสิ่งทุก้อย่าง
นี่ครับนักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพนะครับโอ เป็นชุดแรกนะฮะในการสรงองค์พระธาตุพนมนะครับนะ
ขายที่ดี มีขายของดีเทน้ำ
นี่ครับ นี่นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับได้บุญน้ำกันเด้อถือว่าเป็น ครั้งแรกของปีเลยนะครับนี่ครั้งแรกเลยนะครับนี่นะครับ
อนุโมทนาด้วยนะครับผม
สาธุครับ เอาติดตามชมตัวเองได้ในช่องอาจารย์อั๋นพาเลาะนะครับ นะฮะ นี่ครับชุดแรกครับชุดแรกนะฮะ ชุดแรกนะฮะในการสงนะครับ
คณะแรก
ผมมาจากไสแม่
มาจากหน้าแก่จ้า
โอ้ยบ้านเฮานี่นะฮะนี่ครับนี่ครับชุดแรกครับชุดแรกนะฮะ
สาวแรกแหกหมาน
สรงน้ำองค์พระธาตุพนมประจำปี
คนไหนดึงไม่ได้ก็แตะๆเอานะครับคนไหน
2566 นะครับ เป็นชุดแรกนะครับนะฮะ
ดึงไม่ถนัดก็แตะๆเอา
ติดตามชมได้ในช่องอาจารย์อั๋นพาเลาะนะครับ
เพื่อจะได้ไม่หย่อน
นะฮะชุดแรกนะครับ ชุดแรกนะฮะ ครับผมชุดแรกนะครับนี่ครับพี่น้องเขานะฮะ
ปฐมฤกษ์
ท่านไหนรอบแรกไม่ทันก็รอบสองก็ได้นะครับท่าน
ปฐมฤกษ์นะครับนะโดยทีมงาน ช่างพี่อั๋นนะครับ
จะดึงหลายรอบอยู่นะ
ครับ สรงน้ำองค์พระธาตุพนมชุดแรกนะฮะของปีนะครับ เตรียมตัวดึงนะเตรียมตัวดึง อาฮึบอาฮึบแรงๆนะฮะ อ้าวดึงแล้วดึงแล้วนะฮะดึงแล้วไม่ต้องถอยนะไม่ต้องถอย
สำหรับพิธียกสรงองค์พระธาตุ
อ้าวดึงแล้วนี่ครับ
เป็นปฐมฤกษ์นะครับรอบแรกก็กำลังจะเริ่มขึ้น
นี่คนสวยดึงเชือกครับ อาฮึบอาฮึบอาฮึบ
สาว
นี่สาวครับสาวนี่สาวแล้วครับ
ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆคนไหนที่เริ่มที่จะสาวแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้บุญน้ำกันเด้ อ อธิษฐานภาวนาเอาเด้อครับ
อนุโมทนาด้วย
อธิษฐานภาวนาเอาเด้อ ชุดแรกของปีนะฮะชุดแรกของปี นะครับ สาธุสาธุ ครับ ติดตามชมในช่องอาจารย์อั๋นพาเลาะนะครับ นะฮะ พูดพูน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 ฟ้าติบุญเฮายาวมาหอดตีเลยตี ปอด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 นี่ครับ นี่บุญยาวมาหอดผีเลยครับเนาะ พอหอดเสร็จแล้วก็จะมีการนี่ครับ ชักเทน้ำด้วยครับนี่ นี่ฮะองค์น้ำนะฮะ
รอบแรกรอบนี้
ชุดแรกของปีเลยนะครับ
รอฟังเจ้าหน้าที่เทได้เลย เสร็จแล้วก็รอบสองเลย เตรียมตัวเลยครับไปบูชา
นี่ฮะ
น้ำมนต์ได้เลยนะครับ
น้ำแรกของปีนะครับ
ด้านหน้าวัดนะครับไปบูชารอก็ได้
เทศกาลสงกรานต์นะฮะหรือปีใหม่ไทยนะครับ
บูชารอ
สรงน้ำองค์พระธาตุพนมประจำปี 2566 นะฮะ
หน้าวัดก็ มองข้างบนนะครับจังหวะเทให้เราสาธุพร้อมกัน3 ครั้งนะครับ
นี่ครับ
ก็ ครับ จังหวะที่เจ้าหน้าที่เทให้เราสาธุพร้อมกันนะครับพร้อม
เป็นน้ำมนต์นะฮะ พอดึงขึ้นไปถึงยอดแล้วนะฮะ
กำลังทำพิธีสรงน้ำพระธาตุรอบแรก
ก็จะเป็นการ ดึงสงเรียบร้อยครับนะฮะ
สา
เทน้ำลงมาเรียบร้อยนะฮะสรงองค์พระธาตุพนมเรียบร้อยนะฮะ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ
สาธุสาธุแล้วก็ปล่อยเชือกได้เลยครับปล่อยเชือกได้เลย ครับนะครับค่อยๆปล่อยเชือกนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาว บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ วันนี้วัดพระธาตุพนมได้ เปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้ทำบุญ ประเพณีสงกรานต์นะครับโดยการสรงน้ำองค์พระธาตุพนมจากยอดลงมาถึงชั้นล่างนะครับวันนี้เพิ่งเปิดรอบเมื่อกี้เป็นรอบแรกนะครับโดยเราจะให้บริการในการทำบุญตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมทำบุญเพื่อความชุ่มชื่น ร่มเย็นชุ่มเย็นนะครับเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
เป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวด้วย โอเคครับขอบคุณครับพี่อันครับ
ครับ